ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับ การย้อมสีนะครับผมแต่ว่าตัวก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็อยู่กับ EVO Sid นะครับผมเราไปดู skill ของ EVO Sid กันก่อนนะครับ EVO Sid นะครับ skill ก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส 85% นะครับติดตั้งป้ายก่อสร้างนะครับในพื้นที่หน้าและหลังนะครับป้ายก่อสร้างก็คือถ้าเกิดว่าเราไปตกนะครับผมก็คือสามารถก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คได้ทันทีนะครับหรือถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไปตกนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถก่อสร้างได้นะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส 50% นะครับย้ายทันทีในแถวนะครับผมก็คืออันนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 45% ไม่ได้มีโอกาสก็คือรับค่าก่อสร้างนะครับคืน 45% ของค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีนะครับก็คือได้เงินคืนนั่นแหละนะครับ แล้วก็เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 65% นะครับผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่แบบสุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส 65% นะครับล็อกค่าผ่านทางพื้นที่ที่ตกนะครับแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดคูณ2คูณ4หรือว่าคูณ8นะครับผม ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับซิดมากนะครับก็เพิ่มตัวก่อสร้างนะครับติดตั้งป้ายก่อสร้างมา 5% นะครับแล้วก็โอกาสแตะอีก 5% นะครับที่เหลือก็เหมือนดาร์กซิกทั้งหมดเลยแล้วก็เพิ่ม skill ค่าก่อสร้างนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีตัวเลหลังมาให้หานะครับอีโวมาลินะครับแล้วก็ดาร์กซิดนะครับผมดาร์กซิดอ่ะไปดูกันว่าใช้วัตถุดิบค่อนข้างเยอะไหมนะครับ อีโวดาร์กซิดนะครับก็หาตัวแขนหุ่นยนต์นะครับ5ชิ้น คาน A บวกนะครับ1 2 3อย่างละ2นะครับมาลิก็ใช้เท่ากันนะครับผมใช้ตัวแขนหุ่นยนต์5ชิ้นเหมือนกันนะครับดาร์กซิดใช้4นะครับก็คือ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับต่างกัน 5% แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาให้สุดนะครับใครที่จะทำอีเวนต์นี้ก็เอา อีโวซิสไปเลยนะครับเพราะว่าค่าผ่านทางแพงด้วยนะครับแล้วก็บวก 5% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็ดีอยู่นะครับ ตัวแขนหุ่นยนต์นะครับใช้ค้อน1 2อย่างละ2ชิ้นนะครับแล้วก็ประแจนะครับ1 2อย่างละ2ชิ้นนะครับผมนะฮะ โอเค อีเวนต์นี้ผมข้ามแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีดาร์กซิดอยู่แล้วใครที่มีดาร์กซิดอยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้นะครับหรือใครที่อยากจะทำอ่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดอยู่นะครับผมเรายังไม่ได้ดู buff เลยนี่ buff ของดาร์กซิด buff ของอีโวซิดมันคืออะไร buff อีโวซิดนะครับผมเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส 55% ชาร์จโล่โอเคแล้วก็ทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 73% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกาโหดนะครับมา จะไปเล่นให้ดูเลยนะครับผมจัดที่ประมาณนี้นะครับก็อย่างแรกนะครับใส่เป็นหมวกหุ่นไลกานะครับแล้วก็ใส่เป็นโดนบริการโดนก๊อปปี้การเดียนนะครับจริงๆจะใส่เป็นโดนบริการก็ได้นะครับผมก็ใส่เอาไปกันทาสีเฉยๆนะครับแล้วก็ใส่เป็น paint board นะครับผมแล้วก็เป็นค้อน teleport ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับแต่ว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมใช้เฉพาะดาร์กซิดลุยด่าน arena อันนี้ได้มา8ตาแล้วเหลือไปแค่ตาสุดท้ายมา คือถ้าถามนะใครที่ยังไม่ได้มีตัวสายวิกนะครับผมตัวดาร์กซิดเนี่ยผมว่าดาร์กซิดหรือว่าอีโวซิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดนะ เอาละ เจอกับมิเนว่าแล้ว น้องจะใส่เรืออวกาศมาทำไมวะ มันทับกับบัฟไม่ใช่เหรอ โอ้โหเปิดหลังด้วย เปิดหลังก็ยากหน่อยฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ลองดูครับผม อาจจะพลิกเกมกลับมาชนะก็ได้นะ จริงๆเปิดก่อนนะครับเปิดก่อนถึงจะได้เปรียบนะฮะตัวนี้เอาละ โอ้โห skill น้องติดก่อนเลย skill น้องติดก่อนเลย โอ้โห เอาละดีตรงตอนนี้สร้างหลุมดำดักไป ผมต้องเล็ง6ให้ได้อะคือผมจะต้องไปลบหลุมดำเขาก่อนไง ปึ๊บ อะไรวะเนี่ยโอ้โห กูไม่มีออกเกาะ เฮ้ย ไอ้จิตแม่ มา อ้าว ฮึบ เฮ้ยยังมีโอกาสชนะนะ เอาละผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ ฮึบ ฮึบ10ไป ต้องย้ายในแถวเท่านั้น เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหไม่ได้แพ้อยู่ โอ้เกือบแล้ว พลาดเลย พลาดอย่างแรง เอาเลยจะดีดไปไหนก็ไป โอ้ดีดอยู่กับที่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเล่นยากนะผมว่า เอาละ ปึ๊บ ฮึบขอในแถวอะขอในแถวออก ฮึบ อือหือ 7ไป โอ้ อะไรครับเนี่ย โอเคก็นั่นแหละนะครับผมพลาดไป แม่เมื่อกี้ถ้าทอย7ได้นะจบไปแล้วนะครับก็คือไปลุ้นเอาในแถวก็จะชนะอยู่แล้วนะฮะแต่ เอ้ยทอยเกตนะครับเป็นเรื่องปกติเลยเล็ง7ออก5เล็ง5ออก9บ้างโอ้ นะครับผมนะ ตามนั้นนะครับผมจริงๆก็ตัวละครมันค่อนข้างโหดอยู่นะครับผมจริงๆถ้าสำหรับคนที่ทอยแม่นๆนะตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโหดมากนะครับผม นะฮะโอเคครับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับใครที่สนใจดาร์กซิดนะครับผมก็จัดเลยนะครับจริงๆตัวมันโหดนะครับไม่ใช่มันไม่โหดนะแต่ว่านะคนเล่นมันกากเองนะครับโอเคครับยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า